สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ พามาจับปลาเนาะนี่นี่โอ้ ปลาปลาปลานี่ไงเพียบเลยนี่ เพียบเลยนี่ รถรถ <laughs> นี่ก็ พามาดูน้ำ โอ้ปลาช่อนปลาช่อน นี่นี่ปลาช่อนปลาช่อน นี่เนาะ ก็ มีปลานี่ ใครอยากได้ก็ มาเอาเลยนี่ น้ำมันขึ้น เพราะน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมปลาก็ข้ามข้ามถนนนะครับนี่ กลางคืนน่าจะมีปลาช่อนตัวใหญ่ ทะเล ทะเลสาบบ้านตะกาง ไปปล่อยเขาลงไปเนาะ อืม ก็เป็นทะเลสาบบ้านตะกางนะครับ กิมมี่ เอาเอา นี่ปลาเต็มเลยนี่ เราพา รูปหล่อมาเที่ยวเออเห็นว่านี่ปลาปลาปลาพวกปลาเข็งปลาช่อนน่ะ เต็มเลย เออ ได้บ่ปลาไอ้
ให้ปัญญาเลย
ตาที่ไหน
ก็จะให้ให้ว่าให้คุย
อืม
มีพวกเลี้ยงเดี๋ยวดิ
ไป
นู่นไปไปตรงนู้น
ก็น้ำก็ท่วมนะครับ นี่ก็ใครรักใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ น้ำ น้ำท่วมถนนน้ำท่วมถนน อืม ไปแล้วครับสวัสดีครับ